สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้พวกเรามางาน Open House
ตอนเรียนอนุบาลเด็กล่าแล้วก็แล้วอะ
3chi จะพามาสนุกกับกิจกรรมเยี่ยมชมโรงเรียนอนุบาลเด่นหล้าเพชรเกษม
เริ่มกันด้วยฐานที่ 1 เลยค่ะ หนูน้อยสุขสันต์กับกิจกรรมประจำวันแสนสนุกค่ะ ไปดูว่าจะมีอะไรให้เด็กๆทำบ้างค่ะ ฮึบ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตีฟองหน่อยค่ะตีฟอง
อย่างนี้ตีฟอง
อย่าให้รางวัลเลยให้พี่
ฐานนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้วิธีการซักผ้า ตากผ้า และได้ทดลองลงมือทำเองด้วย
จากนั้นที่จะพาไปดูห้องไหนดีล่ะคะ
ก่อนจะไปที่ฐานที่2 nachi กับ kinchi ขอพาไปเยี่ยมชมห้องเรียนตัวเองก่อนนะคะ
ห้องหนูไกลมาก ใกล้ถึงแล้วค่ะ ห้องนี้ เลขที่อะไร นาชีเลขที่ 1
โอ้โหแจ๋วเลย
อยากไปดูอย่างอื่นต่อนะคะ ฐานที่ 2
ตรงนี้นะคะก็เป็นฐานที่ 2 ค่ะ สนุกกับการออกกำลังกายด้วยเสียงเพลงค่ะ
เฮีย puchi เริ่มก่อนเลย กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเดินบนคานทรงตัว แล้วก็มุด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 อ้าว nachi ตามมาแล้วค่ะ แล้วก็มาต่อจิ๊กซอว์กันต่อเลย ระหว่างทำก็จะมีเพลงประกอบไปด้วย เป็นการออกกำลังกายพร้อมเสียงเพลงเลย
อันนี้คือของเรียนมาแล้วครับ
เฮีย kinchi ขอแวะกิจกรรมแนะนำคอร์สเรียน Minecraft หน่อยนะครับ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคอร์สเรียน Rubik Cube นะคะ ก็เนี่ยเฮีย puchi ติดใจมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นฐานที่ 3 นะคะ ฐานศิลปินศิลปะกับ artist ตัวน้อยค่ะ เข้าไปดูกันเลย
ฐานนี้เด็กๆจะได้ทำงานศิลปะปลาตัวน้อยค่ะ เริ่มแรกก็ระบายสีก่อนเลย
ตอนนี้ติดเกล็ดปลาอยู่ค่ะ
ได้ฝึกทั้งกล้ามเนื้อมัดเล็กและจินตนาการของเด็กๆด้วยค่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ของหนูสวยไหมคะ
นี่นาทีทำอะไรบ้าง
ทำฟิต คิดขัดต้องผ่านรองเท้านะคะไม่ดูคิดขัดกันเลย
ฐานที่ 4 Funny Kids Club เด็กๆจะได้เรียนรู้กับการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ฐานนี้เป็นกิจกรรมเล่านิทานเรื่องเป็ดน้อยบัดดี้ เด็กๆสนุกมากเลย
มองดูรอบห้องนี้ ใครเห็นรถไฟบ้างคะไปหยิบมาให้พี่พักกี้หน่อยค่ะ 1 2 3ฮึบเป็ดน้อยได้เลยคะ
เล่นของเล่น
เล่นบล็อกไม้หยิบบล็อกไม้ให้หน่อยค่ะ ใช่ค่ะ ว้าว บล็อกไม้มาแล้ว
ก่อนกลับหม่าม้าขอแวะฟังเกี่ยวกับหลักสูตรของโรงเรียนอนุบาลเด่นหล้าเพชรเกษมหน่อย
ก็อันนี้จะเป็นบูรณาการนะคะกับ English Program ที่ว่าในการเลือกพ่อแม่สนใจ ก็ถ้าเป็นบูรณาการ English Program ถ้าวิชาพื้นฐานเลขไทยอังกฤษชาวเราจะเรียนเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าเป็น English Program ก็คือจะเป็นเน้นอยู่ที่ Teacher เยอะกว่า เราจะรายงานให้คุณแม่ทราบผลการเรียนของน้องนะคะ เราก็จะมีการประเมินเป็นรายสัปดาห์ รายเดือนกลางภาคปลายภาคนะคะ ที่จะให้คุณพ่อคุณแม่รับทราบ ก็ต้องดูว่าคุณพ่อคุณแม่สนใจในแผนกไหนเนาะว่าบูรณาการหรือ English Program ค่ะ
ถ้าอยากได้ข้อมูลจัดเต็มและเยี่ยมชมโรงเรียนแบบทุกซอกทุกมุม ต้องมางาน Open House ที่โรงเรียนอนุบาลเด่นหล้าเพชรเกษมค่ะ